พบกันวัน จันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็นำภาษิต เป็นพุทธภาษิต มาฝากกันเช่นเคย เป็นการ ศึกษาธรรมคำสอน หรือนำเอาข้อคิดคำสอน ในทางพุทธศาสนา แล้วก็สามารถนำไปใช้ ในการดำเนินชีวิตได้ ตลอดกาล ไม่จำกัดกาลเวลา ธรรมะไม่มีกาลไม่มีเวลา ปฏิบัติได้ตลอด วันนี้ก็เป็นธรรมที่ เราคุ้นเคยกัน แต่ญาติโยมอาจจะไม่คุ้นเคย ในส่วนผู้ศึกษา ก็มีความคุ้นเคยกันดี โดยเฉพาะผู้ที่ ได้ศึกษาเกี่ยวกับ นักธรรม ก็จะผ่านภาษิตเยอะแยะมากมาย แต่บางทีมันก็ลืมเหมือนกัน ผ่านไปแล้วก็ลืมไป ยิ่งถ้าได้สอบ เสร็จแล้วเนี่ย บางทีก็ลืมสนิทเลยก็มี ทั้งๆที่ พุทธภาษิตนั้นเป็นภาษิตที่ มีความสำคัญ ต่อการดำรงชีวิต ต่อการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้นี่ หมวดที่แล้ว หมวดคน แต่ว่า วันนี้จะเริ่มที่หมวดการฝึกตนนะ ซึ่งเป็นภาษิต พื้นๆที่คุ้นเคยในหมู่ ศึกษาธรรมะ สนาถา วิหารถะ มาอนาถา จงอยู่อย่างมีหลักยึดเหนี่ยวทางใจ อย่าเป็นคนไร้ที่พึ่ง นี่เราจะเห็นว่าธรรมะนี้ เตือนได้ตลอดกาล จงอยู่อย่างมีหลัก ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ หลักยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ อย่าเป็นคนไร้ที่พึ่ง อยู่ในโลกนี้ จะว่าไปแล้วมันเหมือนกับ ไม้หลักปลักโคนเหมือนกัน ถึงจะมีที่พึ่งมันก็โยกโย คลอนแคลน มันไม่มั่นคง พาเราล้มอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นหลักยึดเหนี่ยวจะต้องมีความแข็งแรงเนี่ย เหมือนกับบ้านที่ยึดไว้ดีเนี่ย ก็ ทานต่อลม ต่ออะไรต่างๆเนี่ย พอมันแข็งแรง เนี่ยพอมีที่ยึดไว้ดี ทางด้านจิตใจก็เหมือนกัน นะ ต้องมีหลักยึด ถ้าไม่มีหลักยึดมันก็เป๋ไปเป๋มา ว่าโดนลมมามันก็โยกไปโยกมาเนี่ย ลมทางด้านจิตใจก็คืออารมณ์นั่นเอง อารมณ์ที่พัดไปทางโน้นพัดมาทางนี้เนี่ย ทำให้เรา ไม่มั่นคงถ้าเราไม่มีหลักนะ หลักก็คือความหนักแน่นความมีสมาธิ ความมั่นคง ไม่หวั่นไหวเนี่ย เมื่อได้กระทบสิ่งที่ดีหรือร้ายเนี่ย ก็ยังมีหลักคือความนิ่งคือสมาธิ เนี่ย ไม่ได้ไหลไปตาม ตามอารมณ์ นั่นคือเป็นหลักสำคัญที่ พระองค์ทรงประทานไว้ให้ การที่จะมีหลักตัวนี้ก็เป็น มีหลักอันหนึ่งก็คือการ ที่เราไม่ลืมคำว่าสติสติสังวร ถ้าขาดสติสังวรหลักก็ ไม่แน่นเหมือนกัน สติสังวรทำให้เกิดการสำรวมระวังทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่ นี่ ก็เลยเป็นหลักที่สำคัญ เป็นหลักยึดทางด้านจิตใจเนี่ย ถ้ามีหลักยึดเหนี่ยวอย่างนี้ก็ มีความมั่นคงแม้จะอยู่ในโลก หรือโรคแห่งอารมณ์ทางด้านจิตใจ เราก็มีหลักของเราเนี่ย นี่ภาษิตนี้ก็มีส่วนสำคัญต่อการ ดำรงชีวิตของเรา อัตตาหิอัตตโนนาโถ อันนี้เป็นภาษิตที่ ภาษาสมัยใหม่ก็ว่าฮิตฮิตมาก ถ้าใครไม่รู้ภาษิตนี้ก็แย่ละในฐานะชาวพุทธว่างั้น แต่ว่ารู้อยู่แต่ความหมายที่แท้จริงนะ ที่จะนำไปปฏิบัติอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเจาะลึกเข้าไปนะ ตนเป็นที่พึ่งของตนท่านพูดสั้นๆเองเนี่ย ก็แสดงว่า การพึ่งคนอื่นนั้น มันไม่แน่แน่นอนไม่มั่นคงเท่ากับตนเป็นที่พึ่งของตนเนี่ย ถ้าเราสร้าง <coughs> ฐานสร้างที่มั่นให้แก่ตนเองจนจนเป็นที่พึ่งของตนได้เนี่ย นั่นแหละเป็นหลักประกันที่มั่นคง <coughs> ถ้ายังฝากไว้กับคนอื่นอยู่มันก็ไม่มั่นคง <coughs> ไม่เหมือนเรามีเองถ้าเป็นสิ่งของนะถ้าเป็นของของเราเองนะ มันมั่นคงกว่า <coughs> ถ้าเป็นของของคนอื่นนะมันก็คือของคนอื่นเนี่ย ทำให้เราเกิดวิตกกังวล ไม่สบายใจ แต่ถ้าได้ที่พึ่งของตนแล้วเนี่ยมันสบายใจอุ่นใจแล้วก็ มีอำนาจมีสิทธิ์อยู่ในตัวของมันเองเนี่ย ดังนั้นตนเป็นที่พึ่งของตนก็มีหลักทำให้เราได้เห็นชัดเจนมากขึ้นเนี่ย บุคคลที่พึ่งตนก็เป็นตัวอย่างเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะสมัยนี้ ในโลกกำลัง มีความเปลี่ยนแปลง อย่างน่ากลัวว่างั้นเถอะ แต่ก็มีคนที่สำนึกได้ส่วนหนึ่งเนี่ย ที่หันกลับไม่ได้วิ่งตามโลกเนี่ย หันกลับมาหาความเป็นอยู่ที่พอเหมาะพอดีซึ่งเป็นหลักธรรมในทางพุทธศาสนานะ แล้วก็หลักธรรมคือ ไม่มักมากไม่มีความอยากมากมีความสันโดษยินดีเนี่ย พอใจ ในสิ่งที่มีที่ได้เนี่ย ในสิ่งที่ตนได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเรามันมีคุณค่าเนี่ย คุณค่าที่จะรักษาคุณค่าในการใช้ ใช้ก็เป็นรักษาก็เป็นเนี่ย นี่มันมีคุณค่าต่างกันเนี่ย สิ่งที่ได้มาเร็วมันเสียไปเร็ว สิ่งที่ได้มาด้วยความยากด้วยความลำบาก ด้วยความบากบั่นของเรามันมีคุณค่าเนี่ย เหมือนเดียวนี่แหละของทุกอย่างนะ เราได้มาง่ายเกินไปคุณค่ามันก็เลยน้อยลงเนี่ย จะเป็นของใช้ไม้สอยเหมือนกันนะเนี่ย มันง่าย ได้มาง่ายมันก็ทิ้งได้ง่ายๆเนี่ย แต่ถ้าสิ่งใดที่เราทำมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเราเนี่ย แม้ดู มันเหมือนจะมีค่าน้อยแต่มันมีค่าทางด้านจิตใจของเราเนี่ยอย่างของที่เราทำขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะไม่สวยเลิศเลอตามภาษาโลกเขา แต่มันเป็นความภูมิใจของเราเนี่ย ก็อย่างพระเจ้าพระสงฆ์เหมือนกันเนี่ย เอายกตัวอย่างเนี่ยถ้าบริขารถ้าสิ่งไหนที่ทำมาด้วยมือของเราเนี่ยมันมีคุณค่ามากเนี่ย ถ้าได้มาง่ายๆ ใช้ไปก็ทิ้งแบบไม่ดูแลรักษานะ แต่แต่ถ้าเกิดขึ้นจากของเรามันมีคุณค่ามากนะ จะเป็นอะไรก็ตามนะที่ทำขึ้นมาเนี่ย รู้สึกมันมีคุณค่าจนต้องเก็บรักษาอย่างดีบางทีเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยซ้ำไปเนี่ย เราโอ้ยอันนี้ทำมาด้วยมือนะ ต้องเก็บไว้อย่างนั้นก็เตือนใจเอาไว้เตือนใจนะ ว่าสิ่งที่ทำขึ้นมาด้วย น้ำพักน้ำแรงของเรามันมีค่ามากขนาดไหนถ้าเทียบกับของได้มาอย่างง่ายๆเนี่ย นี่ นี่มันก็จะเป็นเหตุให้เรารู้จัก คุณค่าของสิ่งที่ เราได้ทำขึ้นมา เนี่ย นี่คือมัน เป็นสิ่งที่เตือนให้เกิดความสำนึกนะ ก็มาจากภาษิตที่ว่าตนเป็นที่พึ่งของตน จะมีมากมีน้อยมันก็ภูมิใจ ถ้าสิ่งที่เราได้ทำขึ้นมาด้วยตนเอง นี่ภาษิตนี้ก็เลยทำให้ เราได้เกิดความภูมิใจพอใจ ในสิ่งที่เรากระทำ แล้วก็เราก็พึ่งตัวเองพึ่งลำแข้งของตนเองเนี่ย ไม่ได้ฝากไว้กับคนอื่น ฝากไว้กับคนอื่น เขาให้ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างให้น้อยก็ว่าน้อยให้มากก็ว่ามากให้ของดีก็ ว่าไม่ดี ไม่ต้องพูดถึงให้ของไม่ดีเลยให้ของดีแต่ไม่ถูกใจเราก็ว่าเขาไม่ดีเห็นไหมมันพึ่งคนอื่นมันไม่ได้เนี่ยถ้าเป็นของตนเองเนี่ยอย่างไรมันก็ คือของตนเองเนี่ย มันจะดีหรือไม่ดีตามภาษาโลกแต่เราก็ภูมิใจเนี่ย เหมือนกับ สิ่งที่เราทำขึ้นมาแม้แต่อาหารเองถ้าเราทำมาขึ้นมาด้วยมือของเราเองเนี่ย แม้มันอาจจะไม่อร่อยเลิศหรูแต่ว่าเราก็ภูมิใจพอใจเนี่ย แล้วมันก็เป็นเหตุให้เราได้ศึกษาอยู่ในตัวเนี่ย ว่าทำขึ้นมาแล้วมันบกพร่องตรงไหนไม่ดีตรงไหนเราก็ได้เรียนรู้จากสิ่งที่เราทำ เป็นการพัฒนาตนด้วยเนี่ย นี่อันนี้ภาษิตนี้ก็มีความสำคัญนะ พื้นๆง่ายๆที่เราคุ้นๆเคยกัน ก็เรียกว่าหมวด ฝึกตนหรือรับผิดชอบตนนะ อัตตาหิสุทันเตนะนาถังละปฏิทุลพัง อันนี้ก็คุ้นเคยในหมู่นักธรรม มีตนที่ฝึกดีแล้วนั่นแหละ คือได้ที่พึ่งที่หาได้ยาก เห็นไหมครับ ตนที่ฝึกดีแล้วอันนี้เน้นความประพฤติเลย นะ ตนที่ฝึกดีแล้วนะ เน้นความประพฤติ นั่นแหละ เราจะได้ที่พึ่งที่หาได้โดยยากนะ คือมันอยู่ใกล้ๆตัวเรานี้ถ้าเราฝึกตนขึ้นมาเราก็เป็นที่พึ่งของตนได้เนี่ย เหมือนภาษิตที่ก่อนหน้านี้ แต่ว่าต้องอยู่ในความประพฤติที่ดีจึงจะเป็นที่พึ่งที่ดีแก่ตนได้นะ เมื่อประพฤติดีแล้วนะท่านก็บอกว่านั่นแหละเนี่ย คือเราได้ที่พึ่งที่หาได้ยากโดยยิ่งเนี่ย นี่ นั่นก็คือเน้นในความถูกต้องในความดีงามนะ ดีโดยธรรมถูกต้องตามธรรมะนะ นี่มันก็ข้อเตือนใจให้เราได้ตื่นตัว แล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำความดีหรือมุ่งมั่นในการที่จะละความชั่วประพฤติความดีเนี่ย เพราะมันเป็นที่พึ่งที่ หาได้ยากนะคนส่วนมากก็อยากได้ที่พึ่งนั่นแหละเนี่ยแต่ลืมความประพฤติของตนเองเนี่ย ละเลยต่อตนเองไม่ปรับปรุงพัฒนาตนเองเนี่ย กายไม่รักษาวาจาไม่รักษาจิตใจไม่รักษาเนี่ย มันก็หาที่พึ่งไม่ได้เนี่ย ถ้ามา สำรวมตรงนี้ ปรับปรุงตรงนี้ ให้มันดีตรงนี้นั่นแหละที่พึ่งไม่ไม่ต้องไปหาที่อื่น ที่พึ่งก็อยู่ใกล้ๆตัวเราอยู่ที่ความประพฤตินี่แหละเนี่ย ที่เรียกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่แหละใกล้ๆตัวเรานี่แหละ อัตตานันเจปิยังชัญญานะนังปาเปนะ สังยุเช ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก ก็ไม่ควรเอาตนนั้นไปพัวพันกับความชั่ว นี่จะมีความสัมพันธ์กันเลย คนทุกคนก็รักตน รักตนแต่มันก็น่าคิดตรงที่ว่าคนทุกคนรักตนแต่ทำไมชอบเบียดเบียนผู้อื่นหรือชอบเบียดเบียนสัตว์อื่นนี่ นี่มันขัดแย้งกันเนี่ย ทุกคนนั้นก็มีความรักตน แต่การเบียดเบียนคนอื่นเนี่ย เขาบอกว่าเพื่อตนเพื่อรักตน นี่แหละมันเป็นความเห็นผิด กลายเป็นความเห็นแก่ตัวแก่ตนขึ้นมาทันทีนี่ การที่ไม่ได้พิจารณาให้รอบคอบคือไม่ได้มอง ใจเขาใจเรา ไม่ได้มองเขามองเราเนี่ย ก็เลยเอาเราที่เต็มไปด้วยกิเลสเป็นเครื่องตัดสินเอาเองเนี่ย มันก็เลยนำทุกข์มาให้ <coughs> ฉะนั้นภาษิตนี้ก็เป็นข้อเตือนใจว่าถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รักแห่งตน ก็ไม่ควรเอาตนนั้นไปผัวพันกับความชั่วนะ นี่ นี่ ถ้าเอาตัวตนไปพันกับความชั่วจะเรียกว่ารักตนมันก็ไม่ถูกนะ ก็คือการทำลายตนนั่นเองคนรักตน มีหรือจะทำลายตนนี่ ถ้าเรามองเห็นภาษิตตรงนี้ก็จะเป็นเหตุให้เราตื่น สะดุ้งตื่นว่าโอ้ การกระทำของเราเนี่ย ที่เรียกว่ากรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย มันมีผลต่อความสุขความทุกข์ความดีความชั่วของเราเองเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้ที่ มีความรักต่อตนเอง เราก็เพียรพยายามเพื่อละสิ่งที่มันจะทำให้ตนนั้นเดือดร้อน เพราะมันเป็นการเบียดเบียนตนเพราะผู้เบียดเบียนตน ไม่ชื่อว่าเป็นคนรักตน คนรักตนต้องไม่เบียดเบียนตน คนไม่เบียดเบียนตน ไหนเล่าก็จะไปเบียดเบียนผู้อื่น นี่ก็คือภาษิตที่ เรียกว่าซึ้งกินใจละถ้าเราพิจารณาดีๆว่างั้นแต่ <coughs> เนี่ย ฉะนั้น รักเขยยะ นังสุรักขิตังเนี่ย ดังนั้นควรรักษาตนนั้นไว้ให้ดีเนี่ย นี่ท่านก็ย้ำมาเลย ควรรักษาตนนั้นไว้ให้ดีเนี่ย ถ้านึกถึง ข้อคิดธรรมะหรือภาษิตที่พระองค์ทรงแนะนำคำสอนก็จะทำให้เรานั้น รู้สึกเป็นผู้ตื่น แต่ก่อนมันไม่รู้เรียกว่าหลับ ไม่ใช่นอนหลับนะภาษาว่าหลับว่าตื่นนะในธรรมะเนี่ย คือมันหลับ หลับไหล ไม่ตื่นรู้คือมันหลงไหลไปในความชั่วนะ จนกว่ามันจะตื่นนะแต่ถ้าพอได้ยินได้ฟังมีปณิสัยปัจจัยนะ รู้สึกตัวขึ้นมานั่นแหละท่านว่าตื่นโอ้นี่ มันไม่ใช่เนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าใช่มันไม่ใช่เนี่ย เราคิดว่ามันเป็นทางแห่งความดีแต่มันเป็นทางแห่งความชั่วนะ เราหลงไปตั้งนาน นั่นคือมันตื่นนะ ถ้าไม่กระดิกเลยเนี่ยก็เรียกว่าไม่ตื่น มันก็ฝันไปเนี่ยคนไม่ตื่นก็เลยฝันเนี่ย ฝันไปกับอารมณ์ฝันไปกับกับความชั่วนะ ก็เลยไม่สะดุ้งเพื่อหันมาทำความดีเนี่ยเรียกว่าหลับ มันไม่ตื่นเนี่ย แต่ถ้าตื่นเนี่ยมันสะดุ้งแล้วก็มา สำรวมระวังเกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นผู้รู้ตื่นเนี่ยตื่นตัว กลัวต่อ ทุกโทษหรือทุกภัยที่จะเกิดขึ้นแก่ตน ก็เลยเป็นการระวังนะการระวัง การระวังหรือสำรวมเป็นการปกป้องตนเองนะ การปกป้องตนเองนะคือคนรักตน คือปกป้องไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่วภาษาง่ายๆได้ว่างั้นนะ ปกป้องคุ้มครองตนเองไม่ให้มันตกไปในที่ชั่ว ทั้งทางกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมนะ นี่คือคุณค่าของธรรมะนะ หรือคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ทำให้เราตื่นตัวระวังตัว พิจารณาถึงผลของความดีความชั่ว ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะได้เลือกแยกแยะเราจะเดินทางไหนเนี่ย ทางไหนเป็นการที่สนองต่อความรักตนของเรานะ หรือทางไหนที่มันทำร้ายต่อตนเอง เมื่อมันตื่นแล้วมันก็แยกแยะเห็นชัดนะ แต่ถ้ามันหลับมันไม่เห็นหรอก เนี่ยคนที่หลับก็คือคนไหลไปในทางต่ำไหลไปในทางที่ชั่ว ไม่เคยนึกถึงความดีเลย เอาความพอใจเป็นความดีเอาความถูกใจเป็นความดีเท่านั้นแหละเนี่ยทั้งที่ทำไม่ดี ทำชั่วอยู่เนี่ย มันไม่ตื่นเนี่ย คนตื่นไม่มีการทำชั่วบ้างแต่มันก็รู้สึกตัวนะ มันก็จะหลีกเลี่ยงนะ รู้ว่ามันผิดแล้วมันจะหาทางหลีกเลี่ยงไว้ต่อไปไม่เอาละเข็ดแล้วนะ มันไม่สบายมันเป็นทุกข์เรียกว่ามันป่วยทางด้านจิตใจมันเจ็บนะ มันเจ็บบางสิ่งก็เจ็บนานนะ เจ็บน้อยเจ็บนานก็มีนะ เจ็บมากเจ็บนานก็มี นี่พอนึกถึงความดีท่านชี้แนะว่าเออต้องละชั่วประพฤติดีนะ มันก็ทำให้ ตาสว่างขึ้นมาเห็นดีเห็นชั่วแยกแยะดีชั่วได้เนี่ย ก็เพียรเพื่อละความชั่วเนี่ยกระทำความดีเนี่ย ลักษณะนี้แหละท่านบอกว่าเป็นคนที่รักตน รักตนคุ้มครองตน คุ้มครองตนไม่ให้ไหลไปตามอำนาจของกิเลสหรือความชั่วเนี่ย เนี่ย เมื่อคุ้มครองตนดีแล้วรักษาตนดีแล้วเนี่ย นั่นแหละคือประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดขึ้นกับตนเองเนี่ย เรียกว่าตนนั้นก็ได้ที่พึ่งที่ได้โดยยากอย่างที่ท่าน บอกไว้เนี่ย การทำความดีคนส่วนมากก็มักจะว่ามันยากเนาะ ความว่ายากว่าง่ายมันก็ตัดสินใจยากนะ ท่านก็เลยมี คำที่บอกว่า คนชั่วทำชั่วได้ง่ายคนดีทำดีก็ได้ง่ายเนี่ย คนคนดีทำชั่วได้ยาก คนชั่วทำดีก็ได้ยากเหมือนกัน จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องตัดสิน ก็เอาที่ความพอใจหรือไม่พอใจหรือความถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ย มาพิจารณาเพื่อตัดสิน มันถึงจะเห็นชัดขึ้นมา นี่ นี่ถ้าพิจารณาภาวนามันก็เห็นนะถ้าไม่ภาวนามันก็มองไม่เห็น ตั้งแต่อยากให้ตนนั้นมีความสุขเนี่ย แต่มันก็ไปทำเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็หาความสุขไม่ได้ แต่ธรรมะนี่ก็เป็นเครื่องเตือนใจเนี่ยอย่างน้อยๆก็ให้เราได้ อยู่ในความสงบ เพราะสภาวะธรรม หรือว่าธรรมะ ที่ทำให้เกิดความสุข มันก็คือความสงบ รู้จักสงบรู้เรื่องรู้เรื่องโลก รู้เรื่องอารมณ์ เมื่อรู้แล้วก็เอาธรรมะมาใช้เนี่ย ใช้กับโลกก็คือสงบ แม้มันวุ่นวายมันก็ยังมีที่สงบ ก็คือธรรมะนั่นเองนั่นก็คือเป็น หลักที่พึ่งทางใจที่สำคัญ ไม่หวั่นไหวเนี่ย เรียกว่าได้ที่พึ่งก็คือหลัก รักษาคุ้มครองใจนั่นเอง ที่ว่าโลกมันจะเป็นอย่างไรก็ยังมีหลักมั่นคงเนี่ย ตรงต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ย นี่แหละเป็นหลักสำคัญเนี่ย ฉะนั้นคำสอนเป็นข้อคิดเนี่ย วันละนิดวันละหน่อยก็มีประโยชน์ต่อพวกเราทั้งหลายเนี่ยอย่างน้อยๆก็มาเล่าสู่กันฟัง เป็นข้อเตือนใจเป็นข้อคิด เพราะเป็นภาษิตหรือพุทธภาษิตภาษิตที่พระพุทธเจ้าพระองค์ ประทานไว้ให้พวกเราทั้งหลาย เป็นพันๆปีแล้วนะ ถ้านึกถึงธรรมของพระองค์ก็ยังนึกถึงพระเมตตาคุณของพระองค์อยู่นะ แต่ถ้าใครไม่นึกถึงธรรมะของพระองค์ ก็เหมือนกับพระองค์ไม่ได้อยู่ใกล้เราไม่ได้เตือนเรานะ ท่านอยู่ไกลเราเนี่ย แม้เราจะกราบท่าน กราบพระธรรมกราบพระอริยสงฆ์เนี่ย ก็ยังอยู่ไกลเนี่ย ก็สมกับที่พระองค์ทรงตรัสว่าผู้เห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเนี่ย ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมอันเดียวกันเนี่ย ถ้าเราอยู่กับธรรมะก็เหมือนกับอยู่กับพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่กับพระอริยสงฆ์เนี่ยเพราะเป็นอันเดียวกัน พระพุทธเจ้าก็เกิดจากพระธรรมเหมือนกันตรัสรู้โดยพระธรรมนะ พระอริยสงฆ์ก็เป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมที่พระพุทธเจ้าได้รู้แล้วนำมาแนะนำพร่ำสอน ก็เลยเป็นอันเดียวกัน ไม่ผิดหรอกนะที่พระองค์ทรงตรัสไว้นะ ถ้าเห็นธรรมอยากพบพระพุทธเจ้าก็คือปฏิบัติธรรมให้ได้รับผลของธรรมะนะ นั่นแหละเราก็ได้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้าทันทีนะ อาจจะในส่วนจินตนาทางด้านจิตใจจินตนาการมันคงไม่เหมือนกันหรอกนะ พระพุทธเจ้าในมโน มันก็อาจจะแตกต่างกัน แล้วแต่ เพราะมัน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่สิ่งจริงหรอก แต่มันก็เห็นจริงอย่างที่ท่านว่าหลวงปู่ดูลท่านว่านะ เขาเห็นจริงแต่สิ่งถูกเห็นไม่จริง อันนี้ก็เป็น ข้อคิดคำลึกเหมือนกันนะเนี่ย แต่นั้นทุกคนมันอาจจะเห็นไม่เหมือนกัน แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาเห็นจริงก็ไม่ปฏิเสธนะทุกคนอาจจะเห็นจริงนะ แต่ถ้าว่าสิ่งถูกเห็นมันไม่จริงเนี่ย อะไรก็ตามมันก็เป็นสภาวะของอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละ มันไม่แน่นอน เห็นมันเห็นไม่เหมือนกันขนาดเห็นสิ่งเดียวกันมันยังเห็นไม่เหมือนกันเลยเห็นคนละมุมคนละมองไปเนี่ย นั่นเป็นธรรมดา ธรรมชาติของ มนุษย์เรา ที่มีกรรมเป็นตัวจำแนกมา ดังนั้นภาษิตนี้ก็เป็นข้อเตือนใจที่ดีก็เลยเอามาฝากไว้เนี่ย วันนี้ก็คงจะประมาณเท่านี้ก็ขอ อนุโมทนากับทุกท่าน ทั้งไกลๆนอกในก็ ขอให้อยู่กับธรรมแม้โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรเนี่ย ก็อย่าทิ้งธรรม เราก็จะได้ธรรมเป็นที่พึ่งเนี่ย ก็จะพบสันติสุข ทุกทิวาราตรีกาล ก็ขออนุโมทนา ต่อแต่นี้ไปก็ตั้งใจรับพร บังสกุลด้วย